สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ห่างหายไปนานนะครับผมตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับผม ผมขอชี้แจงตรงนี้นะครับสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ผลที่ออกแล้วมาคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม เรามาดูกันนะครับ คือหลักร้อยบนนะครับ สูตรหวยรัฐบาลนะครับผม ตอนนี้นะครับ หลักร้อยคูณ17นะครับผมแล้วก็บวก10บนคูณ2นะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับผมแล้วก็ได้เท่าไรค่าเท่าไรก็มาบวกด้วย0บวก1แล้วก็บวก6นะครับผม ผมทำมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับมาดูกัน ว่าวิธีคำนวณยังไงนะครับผมถ้าไม่เข้าใจยังไง สับสนตรงไหนก็สอบถามกันได้นะครับ มาดูกันนะครับผม หลักร้อยคือ7นะครับ7คูณ17จะได้119นะครับผมตัดเลขหน้าออกนะครับใช้แค่เลขท้ายนะครับผม เลขท้ายคือ9นะครับ9บวกด้วย10บน7นะครับ2ครั้งคูณ2นะครับผม9บวก7บวก7นะครับแล้วก็บวกหน่วยล่าง8นะครับผม จะได้เลข31นะครับ เอาเหมือนเดิมนะครับผมเอาแค่เลขท้ายนะครับคือ1บวก0ได้1นะครับ1บวก1ได้2 2บวก6ก็จะได้8นะครับผม128นะครับ เลขที่ได้นะครับผม128นะครับ เลขที่ออกนะครับผม22706นะครับผมเรามาดูงวดต่อไปนะครับ เรามาดูงวดนี้กันนะครับผม22706นะครับเรามาดูวิธีคำนวณกันเลยนะครับผม2คูณ17นะครับเหมือนเดิมนะครับผมจะได้34นะครับ เอา4นะครับเลขท้าย บวกด้วย10บนหลัก2นะครับ2ครั้งนะครับผมแล้วก็บวกด้วยหน่วยล่างคือ6นะครับผมเลขที่ได้นะครับ14นะครับตัดเลขหน้าออก เอาเลขท้ายเหมือนเดิมนะครับ4บวก1ก็บวก0จะได้4บวก1จะได้5นะครับแล้วก็บวก6จะได้1 4 5 1นะครับ หลักร้อยข้าวนะครับผมคือ4นะครับ เรามาดูงวดต่อไปนะครับผมได้ทำมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ40394เอา4ไปคูณ17เหมือนเดิมนะครับจะได้68เอาเลขท้าย8นะครับไปบวกด้วย10บนนะครับ0บวกด้วย0แล้วก็บวกด้วยหน่วยล่าง4นะครับผม จะได้เลข12นะครับเอาเลขท้าย2ไปบวกด้วย0นะครับเหมือนเดิมนะครับผมบวก1ได้3บวก6ได้9นะครับ93898นะครับผม โอเคมาดูงวดต่อไปนะครับ โปรดอย่าข้ามนะครับผมดูให้จบนะครับผมจะซ้อนไว้งวดที่จะถึงนี้ผมจะซ้อนไว้ในคลิปนะครับผม ดูให้จบนะครับ มาดูงวดที่จะถึงกันเลยนะครับผมออก09522นะครับ เอาหลัก0ไปคูณ17ก็จะได้0นะครับแล้วก็หลัก10บน9นะครับผมคูณ2 10หน่วยล่าง นะครับบวก2จะได้2 20นะครับผมคือ017นะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับผม เรามาดูกัน นะครับผมคือหลักร้อยนะครับ สูตรที่1นะครับผมจะมีอีกสูตรที่2นะครับไปมาเทียบนะครับผมเลขมันจะได้น้อยตัวลงนะครับผม เรามาดูกัน นะครับผมถ้าเราใช้หลักเดียวตัวเดียวนะครับผม มันมีการเป็นไปยากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราการไว้ดีกว่าแก้นะครับผมเอา3หลักเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เอามาเทียบ2สูตรนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว มาดูสังเกตให้ดีนะครับ คือมันจะเดินเลขท้ายตลอดนะครับผม784ก็มา4นะครับ340ก็มา0นะครับ239ก็มา9นะครับ017จะมา7ไหมรอลุ้นนะครับผม รอกันพร้อมๆกันเลยนะครับผม มารอสูตร2กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเรามาต่อที่ค้างไว้นะครับผม938นะครับมาคำนวณเหมือนเดิมนะครับผม9คูณ17จะได้เลขเท่าไหร่ก็ ไปบวกเหมือนเดิมนะครับจะได้784นะครับผม เลขที่ออกนะครับ44677นะครับผมมาเลขท้ายอีกแล้วนะครับสังเกตให้ดีนะครับผม ไม่งงกันเด้อ ดูให้จบนะครับถ้าใครดูไม่จบก็จะงงแน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว คือเรามาเทียบกันรอ2สูตรนะครับผมสูตร2ยังมีอีกนะครับเดี๋ยวผมจะมาลงเรื่อยๆนะครับผมหลักร้อยเสร็จก็หลักสิบนะครับผม หลักละ2สูตรนะครับ มาดูกันงวดที่ออก44677นะครับผม เหมือนเดิมนะครับถามเหมือนเดิม นะครับผมหลัก10บน4นะครับแล้วก็หลัก หน่วยล่าง7ได้เลข23นะครับเอา3 ไปบวกด้วย คงที่ของสูตรนะครับผมงวดที่จะถึงซ่อนไว้ในคลิปนะครับผมฝากดูให้จบนะครับ ขอบคุณมากครับ